โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections แล้ววันนี้เราจะไปเล่นวัยเด็กของของเอ่อหุ่นเชิดอะหุ่นเชิดชื่ออะไรนะ เรายังไม่ได้เล่น วัยเด็กวัยเด็กเน่ต่อจากการะใช่ไหม หนึ่งในสาม พี่น้องซึนะนี่สามคนนี้พี่น้องกันนะเทมริ การะ คันคุโร่นี่คือวัยเด็ก หุ่นเชิดเชิดหุ่น เชิดหุ่นพิรุณเดือนห้ากลไก แทรกซึมโจมตีว้าวิชารับสายดำจู่โจมสารพัด ไป เฮ้เฮ้ดูยิ้มดิยิ้มก็แบบว่าตัวร้ายอ่ะเฮ้เฮ้ มา เล่นเชิดหุ่นไม่เก่ง แต่ก็อยากเล่น มา ป้องกันเอาท่าแรกก่อนเลย ท่านี้ก็เหมือนไอ้นี่เลยนะวับเฮ้ยทุบ นี่ไงจับ นี่นี่นี่วัยเด็กมันคลาสสิกครับวัยเด็กวัยเด็กหุ่นมันจะเป็นแบบที่บอกเลยอะ ไหนโจมตีต่อเนื่องเฮ้ยรู้สึกวัยเด็กมันจะบังคับหุ่นเร็วกว่าปะเนี่ย ดูดิเฮ้ยวัยเด็กมันจะมันจะเหี้ยมเกียมกว่าวัยโตเนี่ยนี่ อ้าวนี่มันท่าไม้ตาย เออดูไม่ทันเออ แวบ จับ เดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นจับ ทำไมจับไม่ติดอะอะไรอ่ะ เฮ้ยซุบ ป้องกันโจมตีหนึ่งสอง เสียบเสียบโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ ฝีมือฉันมันต่างกับแก กึกกึกกึก เฮ้ยรู้สึกวัยเด็กมันจะดูคล่องแคล่วกว่าวัยโตเนี่ย อะไรวะ รู้สึกหุ่นมันรวดเร็วกว่าวัยโตอีกอะโคตรงงอะ จบแบบรวดเร็วเลยอะ แล้วเมื่อกี้ไปกดปุ่มเบิ้ลกลายเป็นท่าไม้ตาย มา วับ เนี่ยหุ่นมันหุ่นเคลื่อนที่ตามเนี่ย ปาแล้วกระจายใส่ดีจับ เฮ้อเชิดหุ่น เชิดหุ่นนี่แหละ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 เชิดหุ่นว่าไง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 เออกลับมา เฮ้ยซึบจับมับ เสียบจึ๊ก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  มามาดูท่านี้สิท่านี้คืออะไร ไอปลาระเบิดเนี่ย ไม่ค่อย work เลย ดูปาระเบิดไม่นะหมด นี่แน่นี่แน่นี่แน่จับมับ ปาซื้อเดะจับมับ อ่าคุณป้าครับวับ จับ นี่แน่ หุ่นหุ่นหุ่นนอนซึบซึบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแวบแวบไม่ได้แล้ว หุ่น ป้องกันก่อนป้องกันค้างไว้ หุ่นเออหุ่นฆ่า ระเบิดตุ๊บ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  ไม่ค่อย work กระท่า เฮ้ยซุบโจมตี พวงไม่โดนไว้ นี่แน่เอ้ยหอยท่าจับมัน ท่าไม้ตายแทรกซึมโจมตี กลับมา ท่าไม่ได้แทรกซึมโจมตี เฮ้ยซุบกลับมาจับ แหมต่อยหุ่นเก่งเว้ย เฮ้ยซุบนี่แน่ นี่ไงเออกลับมาแทรกซึมโจมตีกรุม ท่าไม้ตายดูสิลุยแล้วนะ โอ้โหโดนเฉย วิชารับสายดำจู่โจมสารพัดเอาไปกินซะ
俺の傀儡に近づいちゃ
เข้ามาใกล้หุ่นเชิดของฉันแบบนั้นจะดีเหรอนี่ไง
ダメじゃ。
ท่าไม้ตายที่บอกนี่ไงที่มันเอาคนเข้าไปไว้ในหุ่นแล้วก็เสียบจึก
あっけないじゃん。
จบไวไปป้า จบไวไปป้านี่ใช้ทุกท่าได้ S เลยเป็นไง แต่ไอ้ท่าระเบิดใช้ไม่เป็นจริงๆนะ ท่าที่สองอะ ที่กด ชาร์จจักระแล้วกด B เปล่าวะ มันปาระเบิดแบบ แปลกๆอะปาแบบ ระยะกลาง เนี่ยดูนะเนี่ยนะ มันปาเป็นวงอย่างเงี้ยแต่แต่จำได้คือเราใช้วงใกล้ เฮ้ยจับจับเหรอจับเหรอเนี่ยเนี่ยหุ่นมันตีไวมากเลยวัยเด็กอะ เนี่ยใช้ระยะใกล้ หรือกดค้างกดค้างก็ไปไกล กดย้ำๆเฮ้ยรู้สึก รู้สึกว่าพอระเบิดไปโดนนี่แน่ นี่แน่ กระโดดจับเป็นไงล่ะกลับมาชาร์จกระโดดจับมับ เสียบจึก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 นี่ โคตรเท่อะโจมตี เฮ้ยซึบ โจมตี วิชาแทรกซึมโจมตีโอ้โหกลับมา ปับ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  จับมับ ดูท่าจับอือหือจับง่ายมาก อ้าวลืมใช้ท่าไม้ตายเลย
お前とは腕前が違うんだ。
ฝีมือฉันมันต่างกับแก ฮ่าฮ่า อะไรวะ ทำไมตอนเด็กมันเก่งจังวะ เก่งจริงๆอะเนี่ย มันดูว่องไวอ่ะ นี่มาคราวนี้แหละ คราวนี้แหละ วิชารับสายดำจู่โจมสารพัด เป็นท่าที่ใช้ได้ เฮ้ยซุป เอ้ยเออเออนี่จบดีก่อน ดูดิดิอืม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 กลับมา หาที่โจมตีวับ กากาศเห็นท่าชัดเห็นท่าไป การมันเชิดหุ่นของข้าโจมตีนี่แน่นี่แน่ลงล่างไปซะ นี่เอ้ยท่าใช้ได้นะขึ้นข้างบน ตามไหมขึ้นข้างบนตาม ขึ้นข้างบนไปอืมอืมอืม เออใช้ได้หุ่นตามกลับมาวับวับจับมับ เสียบจึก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  ขาท่าไม้ตาย ลุยแล้วนะจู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  ไอ้เพือก เฮ้ยพวกซุปจับมับ กลางอากาศอ้าอยู่กลางอากาศจับคว้าได้ไงเนี่ยฮะ ระเบิด เอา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 ระเบิดไม่ออก จู่โจมนี่แน่สารพัด เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ไปแล้วนี่นะ เรียกคุณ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 เออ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 เสียบเสียบเสียบลงล่างไปนะ นี่ไงกลับมา ป้องกันจับมา ระเบิดตูมไม่โดน เฮ้ยเกือบโดนจับ เสียบจึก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 ดีมาก ปล่อยระเบิด เฮ้ยป้องกันจับ หุ่นรอหุ่นก่อนดิรอหุ่นของผมก่อนดิรอหุ่นของผมก่อนดิ ตามจึกจึกจับจึกจับจึกจับ ตามอีกว่าไงตามเออ เออเออท่าไม่ตายได้ไหม ได้เว้ยหุ่นอยู่ตรงนั้นก็ใช้ท่าไม่ตายได้อือหืออือหือวิชาลับเอาวิน
俺の傀儡に近づいちゃ
เข้ามาใกล้หุ่นเชิดของฉันแบบนั้นจะดีเหรอ
ダメじゃ。
เสียบจึก บึ้มแล้วระเบิดด้วยอ่ะคลาสสิกว่ะ นี่แหละคือคันคุโร่ตัวจริง
襲撃だ。
จบการแสดงแล้ว รู้สึกตอนโตมันดูหวือหวาตอนที่มันระเบิดพลังนะ แต่ตอนเด็ก ตอนเด็กนี่ดูคล่องแคล่วกว่าตอนโตอีก หรือเพราะ เพราะผมเล่นวัยโตมาสองตัวแล้ว พอวัยเด็กก็เลยเล่นถนัด <laughs> ก็เลยดูรวดเร็วอะ <laughs> งงกันไป ไอ้ท่าระเบิดยังใช้ไม่ไม่คล่อง บอกจับ นี่แน่ กลางอากาศชอบท่ากลางอากาศ นี่แน่ ปาระเบิดชาร์จ แวบ โดนงูฉกเออ ต้องเน้นกระโดดสองทีนะ เน้นกระโดดสองทีมันจะโจมตีกลับมา ไล่ลำจึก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  กลับมา วิชาลับแทรกซึมโจมตี วิชาลับแทรกซึมโจมตี เฮ้ยซุปกลับมา เอาไม่กลับวะดับเอ้ยจับได้เสียบจึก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 ถ้าจับเป็น โคตรดูดี โดนระเบิดไปเลยแทรกซึมโจมตี จึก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  กระโดดใส่ปั๊บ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  เน้นกระโดดใส่ว่ะเน้นกระโดดใส่เฮ้ยป้องกัน จับมา เอ้ยเออเกือบโดนเรียบร้อย เรียบร้อย เอาละถ้าไม้ตายลุยแล้วนะเฮ้ย ถ้าไม้ตายไม่สำเร็จโจมตีธรรมดาไปก่อน มันไกลแค่ไหนวะถ้าไม้ตาย พุ่งโจมตี เออเออพอไม่มีหุ่นแล้ว หุ่นก็มาเออ ถ้าไม้ตายได้ผลไหมไป ไม่ได้วะ ป้องกัน ระเบิด ตูม ไม่โดนเว้ยระยะไม่ได้ ระยะไม่ได้ กลางอากาศไปกลางอากาศไปเรื่อยๆกลางอากาศไปเรื่อยๆคอมโบกลางอากาศไปเรื่อยๆเออ กระโดดใส่วับไม่ได้ว่ะถ้าไกลเกินไปหุ่นกระโดดใส่ไม่ work ตาม ระเบิดเฮ้ยซุปปุ๊บ เฮ้ยซุปนี่แน่จู่โจม ระเบิด เอ้าทำไมไม่ระเบิดแล้ว ห้ามหายตายดู ชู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  แล้วใช้ระเบิดตอนนี้อ่ะ เฮ้ยได้อยู่นะเราใช้ระเบิดตอนนี้ เฮ้ยดูเลือดดิเลือดผมกับเลือดมันพอๆกันเลยโอโรจิ เออเอาลดเลือดไป ลดเลือดไป ข้าไม้ตาย เอ้ยเรียบร้อย วิชาลับสายดำจู่โจมสารพัดเอาไปกินซะ
近づいちゃ
เข้ามาใกล้หุ่นเชิดของฉันแบบนั้นจะดีเหรอ ตายซะ โอโรจิ
勝負あり。
อย่าเน้นยืนเฉยๆดีกว่าวะ
襲撃だ。
จบการแสดงแล้ว อย่าให้หุ่นออกไปไกลตัวมากว่ะออกไปไกลตัวมากแล้วรู้สึกว่าเสียเปรียบ มันกลับมาช้า กระโดดสองทีหุ่นก็กลับมาช้าอยู่ดี ถ้าอยู่ใกล้ตัวกระโดดสองทียังพุ่งไปใส่หุ่นกับเราพุ่งไปใส่ศัตรู แต่ก็ถ้าเป็นสายปล่อยหุ่นป๊อก ไม่ยาก ไม่โดนจับโอ้จับจับไกลอยู่กัน ระเบิดตุ้ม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 เอ๊ะระเบิด ระเบิดมันไม่แบบว่า เฮ้ยทำไมยืนนิ่ง ตีแน่โจมตีตีแน่ ระเบิดตี แล้วหุ่นไม่โจมตีต่อวะ ระเบิดเสร็จหุ่นไม่โยมโจมตีต่อ ตามไปหุ่นของข้านี่แน่หุ่นของข้านี่แน่เอออย่าโจมตีอย่าหยุดเฮ้ยแต่มานาหมดว่ะ อือหือไล่ลำโคตรนาน จับ อือหือคอมโบยอดเยี่ยมแล้วก็ท่าไม้ตายไปจับตัวมัน วิชาลับสายดำจับสารพัดนึก <laughs>
俺の傀儡に近づいちゃ
เข้ามาใกล้หุ่นเชิดของฉันแบบนั้นจะดีเหรอตายไปซะ โดนจับเข้าไปในหุ่น คลาสสิก
襲撃だ。
จบการแสดงแล้วโอ้ย มันมันมัน ระเบิดพลังก็เป็นยังไงระเบิดพลังน่าจะเป็นหุ่นตัวใหม่ป่ะวะหุ่นไม่ใช่ซาโซรินะตอนเด็กตอนเด็กยังไม่ได้ซาโซริ ตอนเด็กก็ต้องเป็นหุ่นหุ่นไอเคป่ะ หุ่นหุ่นตุ๊กแก ใช่ป่ะจำได้มีสองหุ่นน่ะมีหุ่นไอตัวเมื่อกี้เนี่ย ที่เอาคนเข้าไปขังแล้วก็เสียบ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น จระเข้ป่ะที่ซาโซริสเข้าไปซ่อนป่ะวะเอ๊ะไม่ใช่
終わりにする。
เดี๋ยวดูว่าได้ป่ะ มา ว่าจะเป็นหุ่นตัวไหน ว้า เหมือนเดิมหวาย เกือบโดนท่าไม้ตายแล้ว เหมือนเดิมว่ะ โอ้เอ๋ยนึกว่าจะแล้วหุ่นตัวนั้นน่ะหุ่นในการ์ตูนน่ะ หุ่นในการ์ตูนที่มันใช้อะทำไมไม่มีวะ นี่นะ หรือไปอยู่ท่าไม้ตายวะไว้หมดก่อนยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายจับ เสียบจึกจึกจึกนี่มาดีมาดี เอาไปกินโจมตีต่อเนื่องสารพัด เฮ้ยซุบนี่ไงปั๊บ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  เอาไปกลไกแทรกซึมโจมตี โจมตี กลับมา ป้องกันอ้าเกือบโดนแล้ว จับ ชาร์จกาก่อน แปลงร่างแล้วมาเดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายดู กลับมาหุ่นฮึซุบเหมือนเดิมว่ะ กลับมา ระเบิดโอ้โหระเบิดไปไหนวะเนี่ย นี่ไงระเบิดใกล้ๆเน้นใกล้ๆว่ะเนี่ยเน้นใกล้ๆว่ะถ้าระเบิดเนี้ย ย่อย่อย่อตายซะ ท่าไม้ตายเอ้าอ๋อโหลดอยู่เฮ้ยซุปโจมตีนี่ไงฮ่าฮ่าลาก่อน
遅い。
จับจับไม่สำเร็จจับไม่สำเร็จจับไม่สำเร็จ โจมตีฟีดแล้วก็ท่าไม้ตายใส่กับโอ้โหจับระยะไกลว่ะ จะรับสายดำ
俺の傀儡に近づいちゃ
เข้ามาใกล้หุ่นของฉันแบบนั้นจะดีหรือไง
ダメじゃ。
ซาสึเกะตาย เฮ้ยเสียดายว่าไม่มีหุ่นไอเคอ่ะ
これが俺のからくり演劇じゃ。
นี่คือการแสดงละคร หุ่นเชิดของฉัน ใช่ไหมทุกคนจำได้ไหมดูการ์ตูนทุกคนมันต้องจำได้นะ คันคุโร่มันจะมีหุ่นสองตัว หุ่นตัวเนี้ยตัวแล้วก็หุ่นไอเคตัวหุ่นที่มันเดินสี่ขา ตอนแรกนึกว่าไปอยู่ในท่าต่อสู้ท่าต่อสู้ก็ไม่เห็นมีนะ เหมือนเดิมท่าต่อสู้เหมือนเดิมทุกอย่าง แปลงร่างแปลงร่างก่อนใจเย็น ท่าจับก็เหมือนเดิมมาแปลงร่างแล้วท่าจับเหมือนเดิมเฮ้ยซุบ ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม เอาหุ่นหุ่นเก้าอี้บัง <laughs> หุ่นเก้าอี้บัง <laughs> กลับมา จับหมับเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย เฮ้ยซึบโจมตีแทรกซึมเฮ้ยหมดแล้ว กันระเบิด ตุ้ม ตีไงอยู่ระยะใกล้ข้าโจมตีได้ หาจับหมับเป็นไงต่อเนื่องเฮ้ยข้าจะระเบิดพลังอย่าเข้ามาข้าขอระเบิดพลังหน่อยปั๊บ เข้ามาดิปะดาวกระจายหุ่นป้องกัน มันไม่โดนไง มันไม่โดนไง อยู่เฉยๆไว้เชิดหุ่นต้องอยู่เฉยๆเชิดหุ่นคอยคุ้มกันตัวหลักไว้ อ่ะไงเอาไปแทรกซึมโจมตี กลับมา ระเบิดปิงปองเออจับมับลาก่อนตายไปซะ เออต้องเน้นยืนกับที่ว่ะ จบการแสดงแล้ว เราไม่ได้เห็น หุ่นเชิดจระเข้ แต่ถ้ามันเอาพวก skill รูปร่างหน้าตาในการ์ตูนอนิเมะ มาใส่ในเกมด้วยแม่งจะดูดีมากเลย หรือเพราะยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องวะเออวะ มันเลยไม่ปลดท่าออกมาป่ะวะ อย่างซาโซริอ่ะมันก็มีหรือไปอยู่กับซาโซริวะจับก่อนเลยเสียบเสียบเสียบ ซาโซริที่เป็นแบบซ่อนตัวซ่อนตัวอยู่ในหุ่นเชิดอ่ะ ใช่ไหมตอนเราเล่นซาโซริมันไม่มีนี่หว่า ระเบิดปิงปองโจมตี นี่แน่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 แม่งหลบได้หมดเลยครับ เฮ้ยซุปนี่ไงอยู่ระยะใกล้ดีสุดไหวระเบิดปิงปองรัวๆเนี่ย จับมับ ร่างจริงนี่ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าหุ่นนอนเนี่ย ถ้าหุ่นนอนนี่ทำอะไรไม่ได้เลย ตามเออเอาดิ ผมเชิดหุ่นผมสายเชิดหุ่นผมสายเชิดหุ่นตามเออกลางอากาศตาม กลับมาพวก พวกหุ่นของข้า หุ่นของข้า ฮึบฮึบ ช้า ช้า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 ติ้งตึง มาแล้ว นี่นี่นะเฮ้ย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  เฮ้ย ระเบิดปิงปอง ระเบิดปิงปองไม่สำเร็จระเบิดปิงปองตุ่ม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  โจมตีแม่งโจมตีไม่ได้ว่ะ ไป แทรกซึมโจมตีปั๊บจับหมับ เอาเลยลาก่อนถ้าไม้ตาย ถ้าไม้ตายไม่สำเร็จ มาดิปาดเอาใจซึม ซึม ถ้าไม้ตายเอาไปเลยจับมันกึบ จัดเข้ามาในหุ่นกรึบเสียบเสียบเสียบ
俺の傀儡に近づいちゃ
เข้ามาใกล้หุ่นเชิดของฉันแบบนั้นจะดีหรือเสียบเข้าไปครับมีดแต่ละเล่ม
ダメじゃん。
มีพิษทั้งนั้นเลย ใช้ได้ใช้ได้
お前とは腕前が違うんだよ。
ฝีมือฉันมันต่างกับแกนะ หรือว่าตอนเด็กมันใช้ได้แค่ตัวเดียวอะ ต้องไปตอนโตถึงจะใช้เชิดหุ่นได้สองตัวแต่ตอนเราเล่นตอนโตมันก็ไม่เห็นมีเชิดหุ่นสองตัวนะเห็นมีแต่แปลงร่างแล้วเชิดซาสุริ ใช่ปะ เดี๋ยวต้องลองลอง search search ดูซาสุริในช่องผมดู ว่ามันใช้อะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ